สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนนะครับเนาะ มื้อนี้อยู่กับผม บ่าวหนุ่มนานครพนมนะครับเนาะ มื้อนี้ก็สิพามาพี่พาน้องมาพ่นสีนะครับ ว่าป๋าเพิ่นพ่นสีจั่งใด เบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย ผีบ้าพ่นสีพี่น้อง มื้อนี้มาบางนา บางนาตราดพี่น้อง มาพ่นสี <laughs> นี่นะครับ ป๋าเพิ่นพ่นสีอยู่ โควิดเพิ่นบ่ย้าน เพิ่นย้านแต่บ่มีเงินใช้พี่น้องเอ้ย เบิ่งพุ้น อ่ะ ส่ำนี้แหละเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวจั่งพ้อกันใหม่